สวัสดีครับ สวัสดี คลิปนี้อยู่ที่สายงานครับ ตอนนี้เราก็ทำการขุดหลุมฐานรากนะครับ ฐานรากของเรามี ยี่สิบ ต้นนะครับ ฐานรากของเราทั้งหมด ยี่สิบ ต้นครับ ตอนนี้ก็ต้นที่ ห้า แล้วครับ สะดวกสบายครับสมัยนี้ครับใช้แมคโฮเล็กขุดเลยนะครับ ถ้าเป็นสมัยเก่าก็จะใช้คนขุดเอาค่อนข้างที่จะใช้แรงงานเยอะแล้วก็ล่าช้าในการขุดหลุมฐานรากนะครับ มันนี่มันนี่แล้วเนี่ยผมมานี่ เจอปลาปลาครับปลาปลาเก่าของคุณแม่นะครับ พอขุดเสร็จแล้วครับทีมงานก็จะลง แต่งหลุมเลยนะครับ ก็จะแต่งหลุมตามไปเรื่อยๆครับ นี่รถของยังของช่างทวนครับ โอ้ยย่ำข่อยใส่แม้วะดิ จะแต่งหลุมเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ เอาศูนย์กลางนะครับเป็นเกณฑ์ เจอปูนเก่าแล้วครับ ฐานนี้ ขุดเสร็จว่าก็ลงไปแต่งกันครับ แต่งช่วยกันนะครับแต่งช่วยกันเพื่อที่จะ รองทรายแล้วก็เทลินนะครับ ขุดง่ายครับสำหรับแมคโฮเล็กนะครับ ถ้าเป็นคนขุดเองก็ใช้เวลานานเลยนะครับ ก็ระวังประปาครับ คิดว่าไม่มีแต่ก็มีนะครับ เราก็เจอไปสองหลุมแล้วนะครับ สำหรับประปานะครับ ตอนนี้ทีมงานแมคโฮของเรานะครับก็กำลังขุดหลุมนะครับได้ สิบ สองต้นแล้วนะครับ อันนี้หลุมที่ทีมงาน แต่งนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับช่วงบ่ายเราก็รองสายเตรียมเทลีนนะครับ อากาศค่อนข้างร้อนครับวันนี้ ขุดค่อนข้างสวยนะครับ เจอหินครับ น่าจะเจอ พื้นบ้านเดิมของคุณแม่นะครับ ก็ต่อประปาให้คุณแม่ใหม่นะครับ ต่อเพื่อให้ท่านได้ใช้ ชั่วคราวนะครับทีมงานเราก็จะได้ น้ำที่ไปผสมปูนด้วยครับ ว่าท่อประปาแตกเมื่อเช้านะครับ ตัวนี้ก็แต่งเสร็จเรียบร้อยครับ เหลือรองทรายนะครับ จะเหลือแปดต้นโซนหน้าบ้านครับ ต้นสุดท้ายครับ สำหรับงานขุด ฐานรากนะครับ ยี่สิบต้นครับเหลือต้นสุดท้ายนะครับ ก็หลุมหน้าบ้านครับเป็นหลุมระเบียงนะครับ เป็นหลุมระเบียงหน้าบ้าน คนขับใจเย็นมากๆครับแต่งหลุมได้สวยเลยนะครับ ทีมงานก็แต่งนิดหน่อยครับ ไม่ได้แต่งเยอะเลยนะครับ นี่ก็เป็นคลิปครับขุดหลุมฐานรากนะครับ เพื่อที่จะทำการรองทรายแล้วก็เทดินครับเพื่อที่เตรียมหน้างานไว้ยกเสาเอกสุโธในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้นะครับ ก็ขอฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้กับผมและทีมงานด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยวมีอะไรดีๆ ก็จะถ่ายลงใน ช่องทางโซเชียลให้ได้รับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ